ราชภัฏมหาสารคามนั้นเป็นนามพระราชทานแห่งองค์ภูมิบาลภูมิพลล้นเกล้าพระราชลัญจากรคู่มหาวิทยาลัยเรา หัวใจทุกดวงแนบเงาใต้ร่มเงาพระบารมี
โอเคไปคุยได้เลย แต่สำหรับคนไหนที่ยังที่ยังไม่สแกนนะครับ ก็ให้
ความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
ฝั่งนี้มีครับฝั่งนี้เลย ไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามสอบถามได้นะครับ เชิญครับน้องๆที่มาใหม่นะครับสแกนเสร็จแล้วนะครับ รับชุดตรวจได้เลยนะครับพิมพ์ชื่อที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ส่งเข้ามาแล้วก็รับชุดตรวจได้เลยน้ำดื่มนะครับฟรีเลยนะครับหยิบเลยเลยหยิบได้เลยครับ
มหาวิทยาลัยเรา หัวใจทุกดวงแนบเงาใต้ร่มเงาพระบารมี
มุ่งมั่น ช่วยกันพัฒนา เพื่อเสริมสร้างคุณค่าการศึกษาที่ดี
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเทิดชาติศาสนาองค์มหาราชันราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม